ถ้าพูดถึงเรื่องของการออกกำลังกายนะครับชอบออกกำลังกายมาตั้งแต่สมัยเด็กๆแล้วปัจจุบันนี้มันถือว่าเป็นส่วนหนึ่งของชีวิตผมการออกกำลังกายไม่ได้ให้แค่ในเรื่องของสุขภาพที่ดีกับผมนะครับยังให้ในเรื่องของการงานที่ดีนะครับแล้วก็ในอนาคตที่ดีสำหรับผม
ถ้าคุณอยากฟิตได้เวลาของ Fit Minute 9 นาทีแห่งสุขภาพที่จะวัดใจคุณ วันนี้เป็นเรื่องของอะไรครับ
Body weight ครับ
Body Weight ได้อะไรบ้างกับร่างกายครับ
body weight ก็คือโดยหลักแล้วมันก็ฝึกในเรื่องของตัวแรงต้าน โดยที่เราใช้น้ำหนักตัวเราเป็นหลักใช่ไหมฮะ
อ่าฮะ อ่าฮะ
ส่วนประกอบสำคัญก็คือมันก็พัฒนาส่วนของกล้ามเนื้อนะครับในชีวิตประจำวันเราเนี่ยบางครั้งมันก็มีทั้งในเรื่องของความแข็งแรงความทนทานนะครับมันต้องใช้เรื่องของตัวไอ้ body weight พวกนี้เข้าไปเสริมสร้างนะครับ
ข้อดีของ Body Weight คืออะไรครับ
ก็คือมันจะช่วยในเรื่องของการเผาผลาญนะครับในเรื่องของอัตราการใช้พลังงานอะไรต่างๆ ให้มากขึ้น แล้วก็สามารถช่วยป้องกันอวัยวะต่างๆ ในร่างกายเราได้นะครับอีกอันหนึงก็คือในเรื่องของบุคลิกภาพ ถ้าเรามีกล้ามเนื้อหรืออะไรต่างๆ ที่มันได้เป็นสัดเป็นส่วน มันก็จะทำให้เรามีความมั่นใจในเรื่องของบุคลิกภาพมากขึ้น
และที่สำคัญนะครับ Body Weight คือเราใช้น้ำหนักตัวของเราออกกำลังกาย ไม่ต้องใช้อุปกรณ์ใดๆทั้งสิ้น
อืม
ถ้าพร้อมแล้ว 9 นาทีแห่งสุขภาพที่จะพร้อมวัดใจคุณ เริ่มต้นได้เลย
ได้เวลา Fit Minutes จับเวลา
มา
Warm ก่อนนะครับมา warm เอาแขนเหยียดยืด แขนหมุนมา warm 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 แขนมานิดนึงแขนนิดนึง โอเคเราเริ่มกันท่าแรกมาฮึบย่อฮึบมาขึ้น
มา
ฮึบมา
warm แค่30 วิใช่ไหมพี่ทำไมอ่ะ
ใช่ฮึบมา
ทำไม warm แค่30 วิ
นะเพราะเราไม่จำเป็นต้อง warm เยอะเท่ากับพวกแอโรบิก นะอันนี้เราเน้นตัวของกล้ามเนื้อมาฮึบ นิดเดียวนิดเดียวนิดเดียว
สบายมากมา
ขาหนึ่ง โอเคย่อลง ย่อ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 
สควอต
อยู่กับที่ไว้อยู่กับที่ไว้
โอ้สุดยอดไปเลยอ่ะ
มา
สควอตมือไงครับ
มือเหยียดยืดไปด้านหน้ายืดอกหลังตรงเข่าแนวเดียวกับเท้า มา นิดเดียวนิดเดียว หายใจเข้าลึกๆเวลาลง หายใจออกเวลาขึ้นครับนิดนึงย่อหน่อย เอามาวิดพื้นลง ผู้หญิงชันเข่าผู้ชายเหยียดยืด
เพื่อนช้าหรือเร็ว
มาลงช้านิดนึง ขึ้น ขึ้น ลงหน่อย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  อีกครั้งหนึ่งครั้งหนึ่ง
มา
มาอีกครั้งหนึ่ง โอเคขึ้น ย่อสลับขวาซ้าย ย่อ มา ก้าวยาวนิดนึงก้าวกว้างนิดนึง เข่าเท้าชี้ตรงหลังอกเหยียดยืด เวลาย่อหายใจเข้าลึกๆขึ้นหายใจออกมา หน้ามองตรงไป โอเค4 3 2เริ่มกลับมาย่อเหยียดว่าฮึบ ว่าขึ้น ว่า โอ้ย ขึ้น ว่า ว่า เอาหน่อย เอาหน่อย
มา
เอาหน่อย ว่า ครั้งเดียว ย่อ แขนเหยียดยืด ย่อลงหน่อยย่อหน่อยขึ้นลงไม่สุดขึ้นลงไม่สุด ขึ้นลงไม่สุด
โอ้โหสุดยอด
ย่อมาย่อมา
อ๋อสุดยอด
เข่าเดียวนิ้วกับเท้าแขนเหยียดไป
นี่กำเนิดสุดๆพี่ต้น
ย่อหน่อยย่อหน่อยย่อหน่อย
สุดยอด
ย่อหน่อยย่อหน่อย ดีดีดี ย่อค้างไว้สะโพกต่ำอีก
สุดยอด
ย่อค้างไว้สะโพกต่ำนิดนึง ค้างไว้ค้างไว้ค้างไว้ เยี่ยมมากเยี่ยมมากนิดเดียว หายใจเข้าลึกๆมา4 3ลงวิดพื้น
สุดยอด
ไม่ต้องรีบไม่ต้องรีบ ไม่ต้องรีบไม่ต้องรีบ มา ใครที่เริ่มต้นใหม่นะครับ ชันเข่าได้เข่าวางที่พื้นนะครับผู้หญิง หรือแม้กระทั่งท่านเหนื่อยแล้วเข่าวางที่พื้นได้นะครับ ลงอกเกือบถึงพื้น นิดเดียวขึ้นไป ลงลงลง เยี่ยมมากเยี่ยมมากนิดเดียว สองครั้งสองครั้ง สองครั้งสองครั้ง ครั้งเดียวครั้งเดียว โอเคขึ้นมา ย่ออีกย่ออีกขวาซ้าย มา ย่อ ก้าวย่อก้าวย่อ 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 ก้าวดียืดอกหลังตรง ก้าวยาวๆย่อเข่ากับเท้าอยู่แนวเดียวกัน ย่อลงนิดนึงสะโพกย่อเหยียดขึ้น ย่อเหยียดขึ้น เวลาลงหายใจเข้าลึกๆขึ้นหายใจออก ดีครับนิดนึงนิดนึง ย่อเข้ามาสะโพกเหยียดไปด้านหลังอีกย่ออีก นิดนึง เยี่ยมมาก
ยอด
เยี่ยมมาก กลับมาเริ่มท่าแรกไหม
มา
โอ้ยฮึบมาขึ้น ขึ้นหน่อย เหยียดยืดให้สุดเหยียดยืดให้สุดมือ
Yes!
มือนี่โอ้โหเยี่ยมมากเอาหน่อย
Yes!
เอาหน่อยเอาหน่อยเฮ้ย
Yes!
มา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 
Yes!
มา สามครั้งสามครั้งใจเย็น
Yes!
นะครับถ้าไม่เหนื่อยเราใช้กระโดดขึ้นตัวตรงๆตัวตรงๆเข่าหาอก
Yes! Yes!
ตัวตรงอีกครั้งหนึ่งครั้งหนึ่ง
Yes!
ครั้งหนึ่ง โอเคย่อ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 ขึ้นลงไม่สุด
Yes!
มาย่อไว้ย่อไว้ ย่อไว้ย่อไว้ย่อหน่อย ขึ้นลงไม่สุด แขนเหยียดหลังยืด อย่าลืมหายใจด้วยเข่าแนวเดียวกับเท้าตลอด ย่อขึ้นลงย่อขึ้นลง
สุดยอด
ย่อขึ้นลงย่อขึ้นลง ย่อหน่อยย่อหน่อยย่อหน่อย ดึงสะโพกไปข้างหลังเข่าไม่เกินไม้เท้า ย่อหน่อยย่อหน่อย 4 3ย่อไว้2ลงวิดพื้นมาเอ้ย โอ้ย ช้าๆไม่ต้องรีบอกเกือบถึงพื้นดันขึ้น นะครับช้าๆไม่ต้องรีบอกเกือบถึงพื้นดันขึ้น ช้าๆอกเกือบถึงพื้นดันขึ้น ช้าๆอกเกือบถึงพื้นดันขึ้น ดีไม่ไหวอย่าลืมชันเข่าได้ไม่ไหวนะครับใช้ชันเข่า มา ครั้งหนึ่งครั้งหนึ่งครั้งหนึ่ง โอเคกลับขึ้นมา ก้าวย่อขวาซ้าย ก้าวย่อก้าวย่อก้าวย่อ มาเร็ว ก้าวย่อหน่อยก้าวย่อหน่อยก้าวย่อหน่อย ก้าวย่อหน่อย เหยียดสะโพกไปข้างหลังเหยียดสะโพกไปข้างหลังเหยียดสะโพกไปข้างหลัง พยายามเหยียดสะโพกมาย่อมาเหยียดยืดหลังตรง นิดเดียวนิดเดียว นิดเดียวนิดเดียว มา มา หวยมา โอเคกลับไปท่าแรกรอบสุดท้าย
มา
เฮ้ยมา ขึ้นขึ้น มาเหยียดยืดให้สุดโดดขึ้นให้สูง ขึ้นหน่อยขึ้นหน่อยขึ้นหน่อยใกล้แล้วใกล้แล้วใกล้แล้วมา
Yes!
มา
Yes!
สี่ครั้งสี่ครั้ง สามครั้งสามครั้งแขนเหยียดตัวตรงหลังตรง
2
ครั้งหนึ่งครั้งหนึ่ง
1
โอเคย่อย่อ ย่อหน่อยมาเร็ว ย่อย่อ บวยมาบวย ย่อนิดนึง ย่อค้างไว้ย่อหน่อยแขนเหยียดหลังยืดขึ้นลงด้วยขึ้นลงด้วยขึ้นลงด้วย เหมือนลูกบาสกระเด้งอ่ะมาย่อหน่อยเข่าไม่เกินไปเท้า นิดเดียว มามามา โอเคลงวิดพื้น เอา ช้าหน่อยช้าหน่อย ดันขึ้น ช้าหน่อยช้าหน่อย ดันขึ้น ขอสี่ครั้งสี่ครั้ง หนึ่ง สามครั้งช้านิดนึง ช้านิดนึงสองครั้ง ครั้งเดียว เอาขึ้น ขวาซ้ายมา ย่อมาย่อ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 ไว้ย่อไว้ นิดเดียวนิดเดียวหวยได้ก้าวยาวย่อต่ำก้าวยาวย่อต่ำ นิดเดียว ก้าวยาวย่อต่ำหน่อยหายใจช่วย ฮึบ มา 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 ดีมากสี่เที่ยว4 3 2โอเค
1นาทียืดเส้น
แขนเหยียดยืดหายใจเข้าลึกๆหายใจเข้าลึกๆ
สุดยอด
โอ้ย เอางอขานิดนึง แขนกลางออก ดึงสะโพกข้างหลังค้างไว้ค้างไว้ โอ้ย เท้าวาง ดันตัวเหยียดยืดไปด้านหน้าค้างไว้ยืดไว้ สลับก้าวมา เปลี่ยนข้าง เหยียดยืด พยายามยืดสะโพกไปข้างหลังนิดนึงนะครับดึงเข่าข้างหลังนิดนึง ดี ค้างไว้ เท้าวาง นะครับ ดันส้นเท้าลง ดึงสะโพกไปด้านหน้า ยืดค้างไว้ โอเคก้าวชิด แขนค้างออกเหยียดยืดมองขึ้นด้านบน ค้างไว้ โอเคลดแขนลงหมุนไหล่
2
เรียบร้อยแล้วครับ
Yes Yes สุดยอด สุดยอด มันมาก